สวัสดีครับ วันนี้ก็มาจะแนะนำการใช้งานคำสั่ง Zone Reset หรือ Z R S T นะครับ การทำงานหลักการวันนี้ครูจะเขียนโปรแกรมว่า on เอ็กซ์ หนึ่ง on แล้วก็ off on แล้วก็ off คือ set นะครับ set เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม และ วาย สี่ on ค้างไว้ตลอดเลย ติดทั้งหมดเลย สี่ดวง แค่ on เอ็กซ์ หนึ่ง อันเดียวนะครับ ติดสี่ดวง พอครู off เอ็กซ์ สอง ทีเดียวครับ ดับทั้งหมดเลย ดับทั้ง วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม วาย สี่ มาดูการใช้งานการใช้คำสั่ง Zone Reset Zone Reset หลักการก็คือ ดี หนึ่ง ก็คือตัวหน้านะครับ จะมีค่าต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ดี สี่ ก็คือมีค่ามากน้อยกว่าหรือเท่ากับ D ข้างหลัง แค่นี้นะครับ ต่อไปครับ เรามาลองเขียนโปรแกรมกันดูเราเข้าที่ new simple project เหมือนเดิม เอฟ เอ็กซ์ เหมือนเดิมครับ เอฟ เอ็กซ์ สาม จี เพราะเราใช้รุ่น เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ ladder เขียนด้วย ladder กดโอเค รอสักครู่ แล้วก็มีอะไรก็ปิดไป อ่ะ เริ่มต้นนะครับ เราจะเข้าที่ เอฟ ห้า นะครับ เอ็กซ์ สอง อ่า เราจะ reset ด้วย เอ็กซ์ สอง ครับ reset เอ็กซ์ สอง แล้วก็ เอฟ แปด ครับ คำสั่ง zone reset ก็ A C R นี่มาแล้วครับ C R S T อ่า วรรคครูจะ reset ตั้งแต่ เอ็ม หนึ่ง นะครับ วรรคถึง เอ็ม สี่ อ่า ต่อไปครับ ครูจะ on ด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง on เอ็กซ์ หนึ่ง ครูไปเซต เอฟ แปด เหมือนเดิม ครูจะไปเซต เซต วาย หนึ่ง ให้ติด อ่า ไอ เอ็ม หนึ่ง โทษทีนะครับ เอ็ม หนึ่ง ให้ติด อ่า เซต เอ็ม หนึ่ง อ่า ครูจะเขียนลากลงมายาวเหมือนที่บอกก็ได้ หรือว่าจะต่อมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ต่อ S ต่อลงมาก็คือ เอส เอฟ เก้า นี่นะครับ ขีด แล้วก็โอเค อ่า ต่อเส้นลงมาก็ได้นะครับ แล้วก็เข้ามาอีก เอฟ แปด เหมือนเดิม แล้วเราก็มาเซตแล้วครับ เซต เอ็ม สอง อ่า โอเค อ่า ต่อลงมาอีกก็ได้ วางไว้ เอส เอฟ เก้า โอเค แล้วก็เป็น เอฟ แปด นะครับ แล้วก็เซต เอ็ม สาม ก็ได้ อ่า ต่อไปต่อเซตลงมาอีก เอส เอฟ เก้า โอเค วางไว้ แล้วก็ เอฟ แปด เหมือนเดิม เซต เอ็ม สี่ อ่าวันนี้ครูขอเซตแค่กดโอเคนะครับเซตแค่สี่ตัวนี้พอวันนี้ อ่ะ เริ่มต้นครับเราจะเขียนเราจะทำงานยังไงถ้าครู on off เอ็กซ์ หนึ่ง สั่งงาน เอ็กซ์ หนึ่ง ก็จะมาเซตเลยครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็จะมาเซตให้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ตรงนี้ ทำงานทั้งหมดเลยติดทั้งหมดเลยติดค้างไว้เพราะเราใช้คำสั่งเซตใช่ไหมครับติดค้างไว้ถ้าครูอยากจะรีเซ็ตครูก็มารีเซ็ตด้วย เอ็กซ์ สอง ครูกด เอ็กซ์ สอง ZRST หรือ Zone Reset ก็จะรีเซ็ตในโซนโซนก็คือ M นะครับตั้งแต่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เห็นไหมครับ เอ็ม หนึ่ง อยู่ในสภาวะนี้แสดงว่านี่เป็นสอง สาม แล้วก็สี่จะดับทั้งหมดเลยอ่ามาดูกันว่าทำงานตามที่เราต้องการไหม ก็เข้ามาที่ build อ่าเพื่อ compile โอเคแสดงว่าโปรแกรมนี้ทำงานได้ เข้าที่ simulate เนาะ start stop simulate กดเข้าไป ย่อไว้ก่อน อ่า complete กด close ไป เอาละพร้อมแล้วนะครับ ต่อไปครับก็มาเข้าที่เราจะลองโชว์การทำงาน modify value กดหนึ่งทีอ่า ครูจะเซตเลยครับเซต เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ให้ติดครูก็กดนี่เลยครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือ on และ off เลย จ่ายระดับเลย on แล้วก็ off เลย พอเรา on ให้ทำงานแล้วก็ off แล้วก็คำสั่งเซตก็จะมาเซตให้ M เลยครับเซตให้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เป็นไงครับ on ทำงาน เห็นไหมครับ เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม สี่ on ใน loop zone reset ก็รู้ค่าละรู้ค่ะรู้แล้วนะครับเราก็จะมา zone reset แล้วก็มา on และก็ off เลยนะครับ มาไว้ที่ เอ็กซ์ สอง แล้วก็กด on แล้วก็ off อ่านี่นะครับเห็นไหมครับ กดสั่ง on off ปุ๊บ zone reset ก็จะ off เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สี่ ให้ดับหมดเลยเห็นไหมทั้งแผงเลยนะครับ อ่าลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง มา on แล้ว off เอ็กซ์ หนึ่ง ใหม่ on off สั่งแล้วก็หยุด เอฟ หนึ่ง เซตให้ เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม สี่ ติดหมดเลยเห็นไหมครับ zone reset ก็จะรู้แล้วว่า เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม สี่ ตัวนี้มันกำลัง on อยู่นะ แล้วก็มา reset ใหม่ก็มา on off เอ็กซ์ สอง ใหม่ on off เอ็กซ์ สอง เห็นไหมครับปึ๊บ zone reset ก็จะ reset เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม สี่ ให้ off หมดเลย อ่าหลักการทำงานก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ